สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาพบกับช่องเกษตรไทภูนะครับ วันนี้เรามีอะไร จะมาทดลองนะครับ นี่นะครับคือมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนะครับ พอดีมีโอกาสในช่วงวันหยุดช่วงเทศกาลมีโอกาสกลับบ้านนะครับ ก็เลยนำมะพร้าวน้ำหอม จากบ้านแพ้วมาทดลองปลูกนะครับ ว่าที่มุกดาหาร จะให้ผลผลิตดีไหม วิธีการปลูกเป็นยังไงมาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับดินที่ผมใช้นะครับ ในการปลูก คือดินขุยไผ่นะครับ ดินขุยไผ่มีประโยชน์ยังไงนะครับหนึ่ง ราก ขุยไผ่ จะเยอะมีรากมีใบมีเศษไม้นะครับ มันจะโปร่งจะโล่งครับดินจะไม่แน่น ครับในการใช้ นะครับในการปลูกผมขั้นขั้นแรกผมจะจะไม่ใช้ปุ๋ยนะครับ ใช้แค่ดินขุยไผ่ อัดเข้าไปครับหนึ่งกระสอบ ในหลุมนะครับ นะครับ สองวิธีการปลูกนะครับปลูกยังไงปลูกท่าไหนนะครับ จากการที่ได้ศึกษานะครับ ผู้เชี่ยวชาญหรือผู้รู้หลายๆท่านนะครับวิธีการปลูกต้องปลูกนับในแนวนอน สามสิบองศานะครับสามสิบองศาอย่าตั้งนะครับอย่าตั้ง ให้ปลูกในแนวนอนสามสิบองศานะครับเพื่ออะไรหนึ่งต้นจะเตี้ยนะครับลูกจะดก และการเจริญเติบโตของเขาจะโอเคนะครับจะดีนะครับ ส่วน ใบนะครับ ให้หัน นะครับปลายใบไปทางทิศตะวันออก นะครับ ให้หันไปทางทิศตะวันออก ครับเพื่อให้รับแสงแดดมากที่สุดนะครับ ในการถมนะครับในการถม กะลานะครับ ห้ามถมกะลามะพร้าวมิด หรือถมลุกลึกจนเกินไปนะครับ เพราะอะไรนะครับ จากที่ได้ศึกษามาอีกเช่นกันนะครับเพราะกะลา ในกะลาก็จะมีน้ำนะครับ เมื่อโดน นับแดดหรือความร้อน น้ำตัวนี้อยู่ข้างในเขาจะอุ่นๆนะครับเขาจะช่วยกระตุ้นหรือช่วยเร่ง ให้รากของนะครับมะพร้าวน้ำหอม รากของเขาจะเจริญหรือเดินดีนะครับ เดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยนะครับ ในการปลูกนะครับตามสูตรก็คือเอียง ให้ได้ฉาก ให้ได้มุมสามสิบองศาตามสูตรนะครับ กดให้แน่นนิดนึงนะครับแล้วก็ นำดินมากบ โดยรอบ ไม่ต้องกบกะลาจนมิดนะครับ กบโดยรอบครับ แล้วก็เขี่ย รอบๆให้เป็นแอ่งนิดนึงครับเพื่อ ใช้ในการ กักเก็บน้ำในช่วงหน้าแล้งนะครับเวลารดน้ำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเป็นอันเสร็จนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากปลูกเสร็จก็ลดรดน้ำให้ชุ่มนะครับ ควรปลูกในช่วงเย็นๆนะครับ เพื่อจะได้ ให้ต้นไม้เขาได้ ปรับตัวได้นะครับ ไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ก็ประมาณนี้นะครับ พามา ปลูกมะพร้าวน้ำหอมไว้กินนะครับ เราอยากกินอะไร เรา นำสิ่งนั้นมาปลูกนะครับ ไม่ต้องตามกระแส เอาตามที่ตัวเราต้องการ ครับ เราอยากกินอะไร อยากกินสิ่งไหน ก็นำมาปลูก นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องเกษตร ไทภู สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งครับผม ครั้งต่อไป ขอบคุณครับ